เสียงกองตุ่มแล้วเติงเตือนบอกว่าวันศีล ไผได้ยินกะสาธุยกมือเทียมเก่า คนกะพากันเข้าฟังธรรมตั้งแต่ก่อน เกินเป็นตาอ่อนซ้อนเสียงกองตุ่มแล้วเติง ได้ยินแล้วแม่นมวนแฮง เสียงกองตุ่มแล้วเติงตีบอกเป็นสัญญาณให้พากันมาโฮมเราคอยดอมกันเว้า มีทั้งซุ่มผู้เฒ่าคนสาวคนหนุ่ม มาซุ่มนุ่มพร้อมหน้าแล้วจาเว้ากล่าวคดี มาซุ่มนุ่มมือนี้มีเรื่องแถลงไข ขอให้เฮาทั้งหลายคอยฟังเด้อเจ้า อันประเพณีเข้าของหมู่เฮาแต่ปู่ย่า ออกพรรษาผ่านพ้นก็เป็นช่วงเฮ็ดกฐิน ย่านมันสูญเสียสิ้นถ้าซุ่มเฮาบ่เฮ็ดต่อ มูลอีพอมูลอีแม่มูลปู่ย่าเฮ็ดไว้สิไล่ถิ่มแม่นบ่ดี ปี63ปีนี้เลิกดีสีสง่า เชิญศรัทธาพี่น้องมารวมห่วมกฐิน เฮ็ดให้มันเสร็จสิ้นในมือหนึ่งวันเดียว อาศัยเกลียวสายใยแห่งสามัคคีมัน เกลียวหัวใจให้เฟือฟันเกลียวสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ งานอันใดใหญ่น้อยสำเร็จได้ดังหมายขอบคุณพวกน้องอายทั้งหลายที่มาซอยขอให้บุญใหญ่น้อยค่อยคำคู่เหตุบุญ ฝ่ายที่ปลูกแต่ต้นฤดูฝนเริ่มฝักแก่ ซุ่มพ่อแม่เก็บเอามาใส่ดงลงมืออิ่วดีดลอทำเป็นเส้นเอิ้นว่าเข็นเปียเป็นใจเอาไปขาด้วยนำเขาอีสานเฮาคิดได้เก่งเอาใส่กงปันใส่หลอดมาสอดไว้ใส่กระสวย เส้นได้เส้นน้อยๆค่อยๆตำถักทอ เฮ็ดอย่างน้อหากขยันกะแมนสำเร็จได้ จากดอกฝ้ายกลายเป็นแพร่ผืนผ้า ด้วยศรัทธาอันยิ่งใหญ่ แล้วนำไปเพื่อทอดเป็นผ้าแม่นกฐินน้อ